สวัสดีค่ะหลังจากหายไปนานใช่ไหมคะครัวคุณภีมก็มาอุ๊ย ก็มาเข้าเรื่องวันนี้นะคะครัวคุณภีมวันอาทิตย์นะคะเย็นๆนะคะก็มาทำอาหารง่ายๆนะคะพี่เป็นเมนูพิเศษที่พิมคิดขึ้นมาเองนะคะตรงนี้นะคะคิดขึ้นมาเองนะคะมาดูกันอุ้ยจริงเหรอตอแหลนะโอเคค่ะ อืมมาล้อเลียนอีกแรกนะคะเราต้องปีกไก่มาหมักนะคะมีซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลพริกป่น แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะผงคนอลงไปนิดหน่อยนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็หมักให้มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วพี่พิมจะใช้ใส่น้ำส้มนิดนึงทุกคนจะรู้ว่าพี่พิมกินไก่ปีกทอดไก่ทอดพี่พิมจะใส่น้ำส้มนะคะไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มคั้นนี่แหละค่ะใส่ไปสักประมาณสัก ครึ่งแก้วน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะผสมเอาค่ะแล้วเอาจิ้มจี้ชิมดูนะโอเคนะ ค่ะเราจะทำคล้ายๆผัดฉ่านะคะแต่เราไม่มีใบโหระพาก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ก็เป็นหมูสับนี่ค่ะตามที่เห็นนะคะใบมะกรูดมะกรูดแล้วก็ซอสนางเอกของมันก็วันนี้ก็จะเป็นซอสแม่พลอยนะคะน้ำจิ้มไก่อันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สามีก็จะเอาไก่ไปทอดนะคะ ค่ะไก่ทอดแล้วนะจ๊ะสีน้องเข้มไปนิดนึงนะคะเหมือนเจ้าของนะคะสีแทนนะคะผิวสีแทนผิวสีเข้ม ค่ะสวัสดีค่ะต่อไปนะคะเราก็กระเทยลงไปกระเทียมนะคะเอากระเทยลงไปเจียวนะคะเอากระเทียมลงไปเจียวนะคะกับพริกขี้หนูทุบนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปนะคะให้หอมถ้าต้องโพสอย่างนี้นะคะ
Oh, smell good?
Smell good
What's good? I
<laughs> สามีบอกไง ทุเรศมาก นะคะต่อไปนะคะเราก็ น้ำปลา ตาปลาหมึก ซอสหอยนางนี ขยับไปนะคะเราไม่ต้องไปมาชั่งนั่นชั่งนี่ตวงนั่นตวงนี่ ค่ะต่อไปนะคะก็ พริกหยวกนี่ค่ะ ผัดไปนะคะ ลองทำทานกันนะคะรับรองว่าอร่อยเหาะ <laughs> อ่าเฮียไหมล่ะ หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะคะไวเหมือนโกหก
Want me to take it over?
Go for it ต่อไปนะคะเราก็เทชิคเก้นลงไปเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็นางเอกของเรื่องค่ะ ที่มีเดอะ ไม่ต้องละชูก้าไม่ต้องละ
Sugar?
เรื่องนี้
No need.
เบาไฟนี้
Hmm? That's for saying bad things about me.
นี่ค่ะ ถ้ามีใบเบซิลก็ใส่ไปนะคะอร่อย อือหือ พี่เจเจ้ายากินเนอะ น้องๆหลายๆคนนะคะ อือหือ
Spicy?
อือหือ ต่อไปนะครับวันนี้ non stop เลยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมคะเราไม่ต้องมากินไก่ทอดอย่างเดียวเรากะเพราเอ่ยผัดฉ่าเอ่ยเราก็มาทำการ adapt ได้นะคะตรงนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะใครชอบกิน แม่พลอยเยอะก็ใส่แม่พลอยลงไปนะคะจานฉันไม่ได้เช็ดนะถ่ายให้ดูอย่างนี้แหละ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาเจอกันนะคะก็ถึงช่วงอร่อยเหาะนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมให้ดูนะไม่ต้องดูหน้าให้ดูอาหารนะคะนี่เห็นไหม ไก่ที่เราทอดหมัดหมัก ด้วยซอสตรงนั้นนะคะเพราะว่ามันก็จะมีพริกป่นอยู่ด้วยใช่ไหมนางก็จะแซ่บ เสร็จทีนี้ตรงนี้แล้วก็ใส่พริกขี้หนูอีกใช่ไหมคะ อือหือ ทำทานกันนะคะ อุ้ย I forgot ลืมสามีค่ะ Come on eat first เลย อร่อยค่ะ แหก แล้วก็กระดูก ทำทานกันนะคะนางเอกคือแม่พลอยนะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ กินแบบโบราณ สามีกินด้วยเบียร์ค่ะ อืมอร่อยเหาะ โอเคค่ะ love you ค่ะ Have a good Monday ค่ะทุกคน อร่อยเหาะของจริงค่ะอันเนี้ยค่ะ เนาะ